สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยว พาไป ถนน สาย ความทรงจำเลยนะครับคือตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าดอนใช่ไหมเขาเรียกว่าดอนถ้าคนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะรู้เลยว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าดอน
ใช่ ดอนเยเมย
อย่างนี้
เขาจะมีชื่อเรียกอยู่
ใช่ตรงนี้จะเป็นสระหลวงนะฮะ สระหลวงที่ทำไมถึงเขาถึงเรียกต้องเรียกสระหลวงก็เพราะว่าอีตรงเนี้ยคือทาง หลวงเขามาขุดให้เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับก็วันนี้เดี๋ยวพาขับรถเล่นเนาะ
จ้า
ขับรถเล่นตาม ถนน สายแห่งความทรงจำครับคือเส้นเนี้ยมันจะไปที่ ดงดำเราจะพาไปเลยนะฮะไปกันเลย
โอเค
นี่คือต้นเล็บเหี่ยวนะครับหรือต้นน้ำเยี่ยวใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ทางการเขาเรียกต้น
เล็บเหี่ยว
เล็บเยี่ยวนะฮะ
บ้านเราเรียกน้ำเยี่ยว
ต้นน้ำเยี่ยวก็คือผลมันอะจะลูกเล็กๆใช่ไหม
ใช่
เปรี้ยวออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย
มันมีความเหมือนเบอร์รี่นะแบบว่าถ้าสุกแล้วมันก็จะมีความม่วงม่วงดำดำ
ครับแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะมันก็เลยยังไม่มีผลแต่คือมาถ่ายให้ดูก่อนว่า
ๆใช่ไม่
ตามดอนตามอะไรเงี้ยมันยังมีอยู่นะแล้วก็มี อีกอย่างนึงคือต้นตับเต่า
อ่า
นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูต้นตับเต่าด้วยนะครับ
โอเค
ตรงนี้เลยนะครับเขาจะเรียก ดอนยายเมยใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้ ดอนยายเมยเนี่ยก็จะมีพวกต้นตับเต่าเยอะนะครับแต่พอหลังๆมาเนี่ยคือคนอ่ะ เขาจะมาขุดพวกหน้าดินออกไปนะเมื่อก่อนคือมันจะเป็นกอเต็มเลยนะ
อืม
แต่พอหลังๆเนี่ยเขาขุดพวก หน้าดินนะครับไปถมดินถมอะไรเงี้ยพวกต้นตับเต่าอ่ะ มันก็เลย
หายไปด้วย
หายไปด้วยแล้วก็เหมือนลดจำนวนน้อยลงนะครับก็เหมือนเดิมครับตอนนี้
ใช่
ก็ไม่มีผลนะครับมันเป็นช่วงฤดูแล้งอยู่เดี๋ยวคงไม่นานคงได้กินผลแหละ
รอบหน้าจะได้เห็น
รอบหน้า เดี๋ยวพามาดูอีกนะครับ มาดูว่ามันยังหวานเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับพวกนี้เป็นพวกต้นตับเต่านะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราขี่ไปเรื่อยๆนะครับมันจะต้องเจอสามท่อก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูถนนที่น้ำมันตัดขาดสมัยก่อนเนาะ ด้านนี้เป็นพื้นที่ กองขยะของหมู่บ้านเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ทิ้งแล้วพอดีผ่านมาเห็นป้ายพอดีเลยครับห้ามทิ้งขยะแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบแล้วเนาะเขาจะมีถังหมู่บ้านเราเขาจะมีถังขยะไว้ให้แต่ละหน้าบ้านละก็ให้แต่ละบ้านจัดการขยะเองแล้วก็ทิ้งขยะไว้ก็มีรถมาเก็บขยะ
ใช่ ใช่ ซึ่งจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะมันยังไม่ได้ถูกทำตอนที่มีถังนะ คือพอยังมีถังอยู่เนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะที่เนี่ย
ก็คือเขาก็ยังเอาขยะ
เพียงแต่ว่าสาเหตุที่ทำให้เขาต้องมาเข้มงวดเรื่องนี้เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะทำ เป็นเขาเรียกอะไรแก้มลิงนะ
อ๋อ เป็นฝายเป็นฝาย
เขาจะเปลี่ยนตรงเนี้ยให้เป็นเหมือนฝายเหมือนแก้มลิงนะ
อ๋ออย่างนี้หมู่บ้านเราก็อาจจะมีน้ำตลอด
ทาง ใช่มีน้ำตลอดคราวนี้ทางผู้ว่าเขาก็เหมือนกับลงมาด้วยตัวเองเลยนะ
อ๋อ
ลงมาเพื่อสั่งการตรงนี้เลยว่าให้ ยกเลิกทิ้งขยะตรงนี้เลย
อืม
แม้แต่หมาเนี่ยยังไม่ให้อยู่เลยนะปกติเราจะเห็นหมาเยอะมากๆหมาจรจัดต่าง
อืม อ่าฮะอ่าฮะก็วอนเนาะพี่น้องชาวบ้านเนาะงดทิ้งขยะแถวนี้นะครับก่อนออฟฟิศคุณอยู่ตรงไหนนะฮะ
ๆเนี่ย ครับผม
ออฟฟิศคุณ
<laughs> นี่แหละคือออฟฟิศผม ผมก็จะมาชอบคุยขยะแถวนี้
จุดที่ผมอยู่เนี่ยฮะเขาจะเรียกว่า สามท่อมันเป็นสถานที่ที่ถ้าเป็นหน้าน้ำอ่ะน้ำตรงนี้จะไหลเลยเป็นทางน้ำผ่านนะครับ น่าจะมีคนที่ดูเราอ่ะน่าจะเคยมาเล่นน้ำแถวนี้บ้าง
โอ้แน่นอน
นะ
ถ้าเป็นเด็กรุ่นเรานะหรือก่อนหน้าเราเนี่ยนี่คือเขาเรียกว่า เหมือนประมาณว่า สระว่ายน้ำอ่ะ
อืม
ประมาณว่าเหมือนเป็น แอ่งหรือสระว่ายน้ำที่เอาไว้สำหรับทุกคนแบบว่านะต้องมาโดดนะ
ใช่ต้องเคยผมเคยจะจมน้ำตรงนี้ด้วยนะ <coughs> แต่ก็มีรุ่นพี่ใจดีช่วยไว้ นะครับแต่ด้วยกาลเวลาด้วยนะมันก็เลยเหมือนดูรกๆแล้วก็ ไม่ได้มีการซ่อมแซมนะ มาดูเก่าๆหน่อยอันนี้เขาเรียกสามท่อใช่ไหม
แต่ตอนนี้เหลือสองท่อ
ก็ยังสามท่อแหละแต่ตรงนู้นมัน
<laughs> อ๋อมันพัง
พัง
น้ำมันจะออกมาแรงนะ
แรงแรงสนุกนะเล่นตรงนี้สนุกเหมือนน้ำตกอ่ะ
ใช่
เหมือนพวกน้ำแก่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สนุกสนุก แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่หมู่บ้านดงดำด้วยนะครับ หมู่บ้านดงดำเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น หมู่บ้านพี่น้องกับหมู่บ้านเราเลย
อืม
นะครับแล้วก็ใครเคยจำได้ไหมหมู่บ้านดงดำเขาจะมีที่สีข้าว
อ่า
มีที่สีข้าวนะครับ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปกัน
ไม่รู้ว่ามันจะยังมีอยู่ไหมนะ
มีไหมยังอยู่ไหม
ก็ลองไปดูดูดิ
ไปครับไปครับ งงเลยอ่ะ คือนึกออกไหมคือเราทำคลิปอ่ะเราไม่ได้มาสำรวจพื้นที่ก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคือภาพในหัวของผมอ่ะคือตรงเนี้ย
ใช่
มันต้องเป็นถนนลูกรังใช่ไหมคือตรงเนี้ยทุกปีอะครับถ้าหน้าน้ำอะถ้าหน้าน้ำทุกปีอะตรงเนี้ย
ใช่
ถนนมันจะขาดทุกปีตรงเนี้ยถ้าหน้าน้ำนะเขาจะมาเล่นน้ำกันนะครับมาหาปลาเล่นน้ำกันตรงนี้
ใช่ น้ำมันจะข้ามถนนแล้วนะ
แต่คือสมัยนี้นะครับเปลี่ยนเป็นถนน ลาดยางหมดแล้ว
อ้าว
นะฮะไปถึงดงดำเลย
ใช่
ภาพในหัวคือมันต้องเป็นลูกรังนะครับไปถึงดงดำเลย
ใช่ นี่มันจะมีรอยต่ออยู่ เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนว่าเป็นรอยต่อเก่านะ อันนี้คือถนน ยางเก่านะลาดยางเก่า แต่ตัวนี้ก็จะเป็นลาดยางใหม่
มันแปลกตาและประหลาดใจไปเลยนะแต่ในอีกมุมหนึ่งของผมก็คือมันก็ดีนะครับเราจะได้เดินทางสัญจรได้สะดวกขึ้นนะครับพี่น้องมาไล่มานานะครับก็จะได้สะดวกขึ้นเนาะเพราะว่า
ใช่
ภาพความทรงจำเนี่ยถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเส้นหลักเลยนะฮะที่มานานะครับ
ใช่ มันเป็นถนนที่เชื่อมโยงระหว่าง สองสามหมู่บ้านนะเข้าหากันนะ แต่ตอนนี้ก็มีคนใช้ถนนเส้นนี้เยอะ
อืม
ปกติเขาจะต้องอ้อมนะ
อ่า
อย่างเช่นสมมุติเขาจะไปสลกบาทอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะต้องไปอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็จะใช้เส้นนี้เลยเพราะถนนมันดีมาก
อ่า มันดีแล้วเนาะมันดีอย่างนี้เนี่ยเราก็วิ่งออกกำลังกายจากหมู่บ้านเรามาได้
ๆมีเนี่ยเดี๋ยวถ้าจะเห็นก็คือพวกปั่นจักรยานพวก
อืม
นี่เรามาเย็นมากๆนะเพราะจริงๆก็จะมีคนมาวิ่ง
ดีครับ อ่า
ปกติก็จะมีคนมาวิ่งแต่วันนี้ไม่มี
คือตรงนี้มันต้องเป็นลูกรังมันไม่ใช่ละโอเคเดี๋ยวเราไป
ใช่
ดงดำกันดีกว่า เขาสีข้าวกันสมัยก่อน
นี่นะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็สีนะไม่ใช่สมัยก่อนนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ยังสีอยู่
ค่ะ
ลุงอะไรนะครับพี่สีครับ
ลุงเจริญ
ที่เป็นพ่อของ
พัชรี
พี่เจเลพระเจเลนะครับ
ลุงเลย จ้า
ครับ
ยกน้ำ จ้า
ผมขออนุญาตไปถ่ายรูปหน้าโรงสีได้ไหมครับถ่ายเก็บวิดีโอไว้ครับ
ได้จ้า
อันนี้เป็นโรงสีข้าวโบราณนะครับ สมัยก่อนยุคนานแล้วนะตอนว่ายังสีอยู่นะคือป้าด้านในเขาบอกว่าที่โรงสีเนี่ยยังรับสีอยู่ แต่ว่าเหมือนปริมาณที่เขาเอาข้าวมาให้สีมันน้อยลง
ใช่
เพราะว่า เดี๋ยวนี้สมัยนี้เนาะก็คือเขาอาจจะซื้อข้าวที่มันสำเร็จ กินกันซะมากกว่าก็เลยวิถีชีวิตเก่าๆแบบนั้นก็เลยไม่ค่อยมีละนะครับ
อืม
ก็ ลงสีดงดำนะครับ นี่เจ้าของโรงสีสีข้าวอยู่ไหมครับยังสีอยู่เนาะ เดี๋ยวนี้เขายังมาสีกันเยอะอยู่ไหมครับ
เนี่ย ก็นั่นแหละใครอะ เจน
พ่อผมมาครับ อ๋อเขามาสีเหมือนกัน
<laughs> เออเจอ
<laughs> ไม่รู้
ตอบด้วย
อ๋อเข้าไปดูได้ไหมครับ
อ้าว
ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนมาสีอยู่เยอะนะครับ
ไอ้เจน
นี่ป๋อม ปุ๊
<laughs>
อาปุ๊
ปูห้าลูก
ปูห้าโลก
สี่ลูกเนี่ยทั้งนั้นของเขาทั้งนั้นเนี่ย
ก็บ้านผมยัง สีข้าวกินอยู่นะครับ
ยังใช้บริการนี่อยู่
ใช้บริการอยู่
ส่วนบ้านผมซื้ออย่างเดียว
สีนี่สีแบบ เขาจะจ่ายค่าจ้างเราไหมหรือ
ไม่จ่ายไม่เอาก็
อ๋ออ๋อ
ป่าขึ้นมาทั้งนั้นเนี่ยเอาไปขายมันเรื่อยนะเอาเท่าไรมา
อ๋อ เอ
เอา
อ ทำมานานนะครับเนี่ย30 ปีแล้วนะครับ
<laughs> โอ้โห
โน่นของเก่ายังนนไปทำ
ชุดแรกใช้สีนี้
โอ้นี่คือเครื่องเก่านี่คือเครื่องนะเครื่องเก่าๆนะ
อ๋อ
เครื่องแรกๆเลยนะ
นั่นแหละที่ต้อง วางน้ำจับตรงนี้นะ
ครับครับ
โอ้โห ในตำนานนะเครื่องเนี้ย
ยังไม่เกิดเลยมั้ง
โอ้โห
ไม่เกินแน่นอนครับไม่เกินแน่นอน
ปีนี้วันนี้รุ่นนี้ก็ประมาณ20
ครับ
ปีได้นะ
นี่20 ปีนะฮะ
ใหม่เลยยัง20 ปีอ่ะ
สีข้าวมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยเกวียนนะครับนี่เป็นวิถีชาวบ้านนะก็คือชาวบ้านเอาข้าวมาให้ลุงเขาสีลุงเขาก็ไม่ได้คิด
อ่า ใช่
ค่าบริการอะไรแต่ลุงเขาก็เอาพวกปลายข้าวเศษข้าวแล้วก็ลำที่มัน
อ่า
เหลือจากการสีแล้วครับเขาก็เอาไป
เหลือจากการสี
ทำประโยชน์อย่างอื่นอีกนะครับ
นี่ถือว่าเป็นรากเหง้าเลยนะเราโตมานะเราโตมากับจุดนี้นะ
สุดยอดเลย ที่โตมาได้เพราะลุงเขาสีข้าวให้เรากินนะครับ
นะ ใช่ใช่
เก็บซ้อมเลยนะ
เดี๋ยวขอบคุณลุงมากนะครับ
<laughs> ครับ
ให้ความรู้ผมนะเดี๋ยวผมขอตัวกลับกันก่อนเนาะครับ
<laughs> เออ
ก็โอเคนะครับตะกี้ได้บรรยากาศมากเลยนะฮะ
เออ
ขนลุกเลยนะ
ไม่คิดว่าจะได้โอกาสเข้าไปนะ
พอดีเจอลุงแกพอดีเลยนะ
เออเหมือนดวงนะ
เป็นความโชคดีของเราด้วยนะครับที่ยังได้เจอคุณลุงด้วยและได้เข้าไปในโรงสีด้วยตอนแรกกะไม่ตั้งใจเข้านะครับก็จัดนี่ให้ผมหน่อยได้ไหม
เออ เออ
ไหนๆมาเส้นนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าหนองควง
อืม
นะครับพอเลยดงดำมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าหนองควงพาผมไปนาหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ผมไม่ได้ไปนานานมากเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าพ่อเขาเปลี่ยนแปลงขุดอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่าต้นไม้ยังเยอะเหมือนเดิมอยู่ป่ะ
แล้วไม่ถามพ่อคุณ
<laughs> ไม่ผมอยากไปเห็นกระตาผมไง
<laughs> อ๋อโอเค
ไป พาผมไปนาหน่อย
ไป
ถึงแล้วครับนาพ่อผมเอง
นะฮะ
เปลี่ยนไปครับตอนที่ผมมาครั้งสุดท้ายไม่มีบ่อไม่มีสระน้ำนะครับ ก็แต่พ่อก็เล่าให้ฟังว่าขุดสระอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับพ่อไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงปลาอะไรไว้หรือเปล่า เดี๋ยวให้ถึงหน้าน้ำก่อนเราอาจจะมีคอนเทนต์มาทำอะไรตรงแถวๆนี้ก็ได้
อ่า
นะครับก็มีต้นมะม่วงนะครับกระท่อมก็ไม่ใช่กระท่อมเดิมนะครับเนี่ยไปตรงกระท่อมได้ไหมเนี่ย
ได้
อันนี้เป็นกระท่อมหลังใหม่ครับน่าจะเพิ่งสร้างนะดูพ่อเขาสร้างมาตรฐานมากนะครับ สามารถ มานอน ดูแข็งแรงอ่ะดูหลังคาดิ
อ่า
ปกติแล้วเป็นสังกะสีใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ กระเบื้องนะครับ
นี่ไม่มีใครเห็นนะ นี่ถือว่าดี
ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นอะไรครับ
ไม่มีใครเห็นไงดูเป็นส่วนตัวดี
อ๋อดูเหมือนแบบ ออกรีสอร์ทหน่อย
อ่ามีความเป็น private ส่วนตัวนิดนึง
ใช่
คนก็ไม่ค่อยจะเห็นทำอะไรก็ได้สะดวกสบาย
อ๋อเอ๊ะเหมือนคุณมีความหลังเกี่ยวกับกระท่อมนะครับเนี่ย
อืม <laughs>
เคยมาทำอะไรแถว
300ไม่ต้องกระท่อมดีกว่าครับผม
<laughs> ก็ อันนี้เป็นนาครับก็ไม่ได้มานาน พอดีผ่านมาแถวนี้เขาเรียกหนองควงนะครับหนองควงแต่ไม่รู้ว่าเด็กรุ่นหลังๆจะรู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงเรียกหนองควงอะไรเงี้ย
อืม
สถานที่ก็คือสมัยก่อนตรงนี้มันจะเป็นป่าต้นควงเยอะ
อ
นะครับไม้คืวงแทบจะไม่ค่อยได้ยินชื่อนะไม้ควงนี่ก็เป็นไม้สงวนเหมือนกันนะครับก็
ม
เย็นด้วยเนาะ น่าจะไม่ทันฝนแล้วล่ะ
โดนแน่
ให้ดูฝนหน่อยไหม
โอ้โหได้เล่นแล้วแน่
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับกับถนนเส้นความทรงจำนะครับก็พยายามนะครับพยายามจะทำให้ทุกคนเห็นว่าเราเนี่ยยัง มีความสุข ยังอบอุ่นอยู่กับ
อ่าชุมชนหมู่บ้านของเรา
ชุมชนหมู่บ้านของเรา ด้วยความเป็นตัวเราเองนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ให้พวกเราฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับกับช่องจ่าปองปกซิ่งนะครับแล้วพบกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับ